คำเตือน คลิปต่อไปนี้มีถ้อยคำหยาบคาย และมีเนื้อหาเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริง หากคุณรู้สึกทึ่ง และเป็นคนที่หำใหญ่มาก กดถูกใจ subscribe ข้างล่าง Enjoy เย่เย่เย่ <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass นะครับ เย่เย่เย่นะครับผม แล้วก็สาระแทบไม่มีนะครับ ก็ EP ก่อนๆแม่งก็ออกแต่ผีไป มาเยอะแยะมากมายไก่กองเลยนะครับผม ทั้งแบบฮาทั้งแบบน่ากลัวนะครับ ทั้งแบบไม่น่ากลัว แต่ภาพแม่งน่ากลัวอย่างเดียวเลยก็มีนะครับผมโอเคครับ ก็ในคอมเมนต์ก็ พี่ Zhevass คะขอนิยายกรีกหน่อยนะครับผม พี่ Zhevass ครับ นิยายกรีกผมล่ะครับนะครับผมก็ เอาจริงๆนะครับ มันใกล้จะหมดก๊อกแล้วนะครับผม ผมไม่รู้จะไปหาบทความมาจากทางไหนนะครับผมก็ ในบล็อกบทความที่ผมเอามานำมาเสนอนี่นะครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวลิงก์ บทความผมจะใส่ไว้ใน description นะครับ สามารถไปหาอ่านได้นะครับผมโอเค วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องคำสาป ที่เจ็บจี๊ดนะครับในเทพนิยายกรีกนะครับ มันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม ก็เทพเจ้าก็ติดแตกนะครับ สามารถ สาปสามารถเสก นะครับผมต่างๆนานาได้นะครับ ติดไม่ติดขนาดไหนก็ รับชมกันเลย เย่ อันดับหนึ่งสาปให้เป็นสิงโตนะครับผมก็เป็นเรื่องของแอตาแลนตานะครับที่จบไม่สวยเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าสามีของนาง พยายามจีบด้วยการวิ่งแข่งชนะนะครับผมถึงจะใช้แอปเปิลทองนะครับผมที่ได้จากอโฟไดต์นะครับหรือว่าอโฟดิเต้ก็ไม่รู้นะครับแม่งหลายชื่อเหลือเกินนะครับทวงเวลาไว้ก็เถอะนะครับผม แต่ทั้งคู่ก็ขอบคุณอโฟดิเต้อโฟไดต์นะครับผมออกหน้าออกตาแล้วก็ดันนะครับ เสือกลืมบูชาซุดมหาเทพซะงั้นนะครับผมถึงแม้ว่าซุดจะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียส่วนตีนอะไรเลยก็ช่างเถอะนะครับผม อยู่ดีๆซุดแม่งก็หมั่นไส้นะครับแอตตาแลนตากับผัวนะครับผมเลยสาปให้ทั้งคู่เป็นสิงโตนะครับผม มึงก็ไปรักกันให้พอเลยนะครับผมแม่มึงจะตีดไปไหนเนี่ยไม่มีส่วนเสียส่วนได้อะไรมึงก็ไปสาปเขาเฉยเลยนะครับ เทพเจ้านะครับข้อหาหมั่นไส้แล้วสาปนะครับโคตรเยอะเลยนะครับผม โดยเฉพาะซุดนะครับ วีรกรรมเยื่อเมฆอันเรื่องลือนี่ก็เป็น วีรกรรมการสาปของซุดเหมือนกันนะครับผม โอเค อันดับ2สาปให้เป็นหมีนะครับสาปยังไงสาปให้เป็นหมีนะครับผม นางไม้รับใช้ของ อาร์เทมิสนะครับผมคาลิสโตที่ตั้งท้องเพราะว่าโดนซุสหลอกซ้ำนะครับผมหลอกฟันนะครับผม กรรมนะครับเลยโดนเทพเจ้าแม่นะครับสาปให้เป็นหมี นะครับผม นำซ้ำนะครับ สาปให้เป็นหมียังไม่พอนะครับยังโดนลูกตัวเองนะครับที่เป็นนายพรานมาฆ่าตายอีกต่างหากนะครับผม เวรกรรมเลย ติดไปไหนสาปให้เขาเป็นหมีไม่พอ ให้ลูกเขามาฆ่าอีกต่างหากนะครับ พอคนที่เป็นลูกนะครับรู้ความจริงก็เลยเสียใจมากนะครับผม ก็เลยตายตามกันนะครับ ตายเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปอยู่บนฟ้านะครับผม ฮาซิวัตขึ้นไปทำอะไรบนฟ้านะครับผม ขึ้นไปเป็นดาวหมีนะครับก็ไปเป็นดาวหมีกันทั้งคู่เลย ครับผมแม่ เทพเจ้า สาปได้สะใจเลยเหมือนหนังผี บ้านเราเลยทีเดียวนะครับผมที่สาปให้คนชอบกันคนรักกันมาฆ่ากันนะครับ เคนดับต่อไป อันดับ3สาปให้หลงรักวัวนะครับผมหลายคนคงจำได้นะครับว่า คนที่โดนนะครับก็คือแม่ของมิโนทอร์นั่นเองนะครับแล้วมันกำเนิดมิโนทอร์มาได้ยังไงนะครับผมก็เนื่องมาจากคำสาปอันนี้แหละนะครับผมก็ แม่มิโนทอร์นะครับก็เป็นเมียของกษัตริย์ไมนอสนะครับแห่งคริตนะครับผม ต้นเหตุมันนะครับก็ ผมเคยเล่าไปแล้วนี่หว่านะครับแต่ไม่เป็นไรเอามันในคำสาปนี้ด้วยนะครับผม เพราะนะครับไมนอส กักนะครับไม่ยอมถวายวัวนะครับผมให้เทพโพไซดอนนะครับผมแล้วก็ อยากได้เองก็เลยกักเอาไว้เองนะครับผมแต่หวยแม่งมาออกที่ <coughs> ขออภัยครับหวยมาออกที่เมียนะครับผม ทำไมมาออกที่เมียนะครับ โพไซดอนนะครับก็เลยสาปให้ เมียของไมนอสนะครับผมชื่อ พาซิฟี่นะครับผมหลงรักวัว ตัวที่ไมนอสกักไว้นั่นแหละนะครับผม รักขนาดไหนนะครับไม่ใช่แค่ความรักธรรมดานะครับแม่งมีความใคร่ด้วยนะครับผม จนขนาดว่าให้ช่างนะครับประดิษฐ์ประดา ประดิษฐ์ประดอยวัวเขาเรียกว่าวัวอะไรวะ วัวเทียมหรือเปล่านะครับผม ต่อวัวไม้นะครับผม ก็ให้มันมี ที่ว่างนะครับให้ตัวเองสอดตัวให้ตัวเองสไลด์เข้าไปซ่อนได้นะครับผมแล้วก็ ให้วัวขึ้นซ้ำได้นะครับผม มึงรักไม่ใช่แค่ความรักแล้วนะครับมันมีความใคร่ด้วยนะครับ วัวก็ขึ้นไปซ้ำนางนะครับ จนนางท้องนะครับก็เลยได้มิโนทอร์ออกมานะครับผม ประเด็นคือโพไซดอนมึงคิดได้ยังไงนะครับคือ มึงหวงวัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ของก็ของของไมนอสนะครับผมก็เนาะเสกให้เด้ากันให้พอเลยนะครับผม โพไซดอนแม่งโหดสัตว์เลยทีเดียวนะครับ อันดับ 4 สาปให้วิกลจริตคิดว่าตัวเองเป็นวัวนะครับ ในบทความเขาบอกว่าเขาหาภาพประกอบไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะหาได้ไหมนะครับผม เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นกับลูกสาว3คนของกษัตริย์ไทรีนนะครับ องค์หญิงผู้โฉมงามนะครับ ก็ได้แต่ กินหญ้าแล้วก็เคี้ยวเอื้องนะครับผม ที่มันฮาสุดๆก็คือ เที่ยวไปบอกกับชาวบ้านว่า วัวนะจ๊ะกูเป็นวัวฉันเป็นวัวแจ้นะครับผมคือ รู้แล้วนะครับมึงทำตัวขนาดนี้ไม่ต้อง present ตัวเองขนาดนั้นก็ได้นะครับผม ก็เลยสร้างความอับอายให้ราชานะครับ ก็โดนใครสาปและเพราะอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมบางตำราก็ว่าเป็นแค่โรควิกลจริตเฉยๆนะครับผม เมลัมพัสนะครับผมผู้ฟังภาษาสัตว์รู้เรื่องนะครับก็เลยอาสานะครับจะไปช่วย แต่พอรู้นะครับว่าจะมีคนมาช่วยนะครับ วัวแม่งก็วิ่งผ่านไปทั่วเลยนะครับผมคนที่คิดเป็นวัวนี่แหละไม่ใช่วัวจริงๆนะครับ แต่หนึ่งใน3องค์หญิงนะครับผมที่วิ่งข้ามทวีป จนเหนื่อยตายไปคนหนึ่งก่อนนะครับผมราชาจึงยกอาณาจักร2ใน3นะครับผมให้เมเลมพัสและน้องชายนะครับผมและก็ลูกสาว2คนที่เหลือนะครับ ปกครองอย่าสืบอย่างผาสุกต่อไปนะครับผมสรุปมึงหายจากการเป็นวัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ก็อยากจะแนะนำนะครับเมเลมพัสว่าวัวเนี่ยนะครับผมอย่าไปวิ่งไล่นะครับผม ถ้ามันหิวมันจะมาเลียมือเองนะครับผมก็จากการ์ตูนเรื่องในสักเรื่องนี่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แม่ <laughs> อันดับ 5 สาปให้เป็นกวางนะครับผม <laughs> เนื่องจากนะครับ อาร์เทมิสนะครับสาปพรานเอ็กเทียนนะครับผม สาปทำไมนะครับเพราะเอ็กเทียนนี่ทะลึ่งนะครับมาเห็นตอนอาร์เทมิสอาบน้ำอยู่พอดีเลยนะครับผม เลยสาปนะครับให้เป็นกวางด้วยการวิดน้ำใส่นะครับกวากน้ำใส่โอ้โหมึงวิดน้ำใส่คนเฉยๆคนเป็นกวางเลยหรือไงนะครับ มึงจะเถื่อนเกินไปแล้วนะครับผม ทำไมต้องสาปให้เป็นกวางนะครับ เพราะกลัวว่าพรานเอ็กเทียนของเรานะครับจะเอาไปโม้ว่าเห็นอาร์เทมิสแก้ผ้าอาบน้ำนะครับผมแล้วก็ กลัวว่าจะอับอายขายขี้หน้าประชาชนนะครับผมก็เลยสาปให้เป็นกวางซะ แล้วก็ตาม คล้ายๆอันดับหนึ่งเลยนะครับผม พอสาปให้เป็นกวางปั๊บนะครับ ตามปกติพรานนะครับเขาก็จะมีหมาล่าเนื้อไปด้วยนะครับผม พอเป็นกวางปุ๊บหมาล่าเนื้อที่มาด้วยก็รุมแดกนะครับผม เวรกรรมกันเลยทีเดียว my god อันดับ 6 สาปให้เป็นปลาโลมานะครับไดโอนิซัส เทพขี้เมาแห่งเหล้าองุ่นนะครับผม เมาปิ้นอยู่ริมหาดอยู่นะครับผมโจรสลัดไม่รู้ส้นตีนอะไรก็เลยมาจับไปเพราะคิดว่าเป็นลูกของคนรวยนะครับผม พอป๋าแกส่างเมานะครับก็เห็นว่าตัวเองโดนจับนะครับผมป๋าแกก็เลย เนรมิตกายให้ใหญ่นะครับผมมีใบแล้วก็เถาองุ่นออกมารัดแล้วก็ <laughs> ออกมารัดมัดเรือไว้นะครับผม ก็เนาะ เขาเป็นเทพนี่นานะครับโจรสลัดก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยนะครับ โจรสลัดเห็นดังนั้นนะครับก็เลยกลัวนะครับแล้วก็กระโดดน้ำหนี นะครับผม เทพ ขี้เมาของเรานะครับเห็นโจรสลัดกระโดดลงน้ำนะครับ กลัวว่าโจรสลัดแม่งจะตายนะครับผม <laughs> เวรกรรม ก็เลยสาปให้เป็นปลาโลมาซะเลยนะครับผม แล้วก็ในตำนานมันบอกว่า หลังจากนั้นโลมาจึงเป็นปลาที่อ่อนโยนและคอยช่วยเหลือคนที่ตกน้ำเย็ดเคแม่ง make sense ตรงไหนเนี่ย <laughs> My God อันดับ 7 สาปให้เป็นหินนะครับผมไนโอบีมั่นหน้าอวดตนนะครับผม อวดว่าตนเจ๋งกว่าลีโตแม่ของ เทพแฝดซะอีกนะครับเพราะว่ามีอย่างละ7นะครับผม สองเทพเลยหมั่นไส้ยิงศรใส่ตายห่าหมดเลยนะครับผม แล้วยังไปตอกย้ำอีกว่าพวกกูก็ยิงศรได้ทีละ7ดอกพอดีโว้ยครับผม <laughs> ไนโอบีนะครับเลยร้องไห้ไม่หยุดนะครับผม แล้วเทพก็เลยสงสารนะครับเห็นว่านั่งร้องไห้เห็นว่าร้องไห้อยู่ตลอดเลยสาปให้เป็นหินซะเลยนะครับจะได้ไม่มีความรู้สึกจะได้ไม่ต้องเสียใจอีก ที่ไหนได้นะครับ หินก้อนนั้นก็ยังมีน้ำตาไหลออกมาไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ เวรกรรมนะครับอันดับ 8 สาปให้เป็นอมตะนะครับ อมตะจนเหี่ยวเป็นจิ้งหรีดร้องจี๊ดจี๊ดไปเลยนะครับผม จริงๆแล้วก็ไม่ใช่คำสาปนะครับเป็นพรที่ทีออสนะครับเทพีรุ่งอรุณขอให้ชายคนรักนะครับนามว่าทีโทนัส เพราะเทพกับมนุษย์นะครับก็มีปัญหาเรื่องอมตะภาพกันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยขอให้อมตะจะได้ อยู่ครองรักนะครับคู่กันชั่วนิรันดร์นะครับผม แต่ อีออสนะครับแม่งพลาดตรงที่เจนะครับแกลืม ขอว่าไม่ต้องแก่ด้วยนะครับผม <laughs> เวรกรรมถึงจะมีชีวิตอมตะแต่ก็แก่ลงเรื่อยๆนะครับผมจากหนุ่มหล่อฟอเฟียวนะครับเฮียแกก็เลยเหี่ยวลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับยิ่งนับวันยิ่งแก่ยิ่งแก่ยิ่งงอนะครับผม งอไปงองุ้มงอสุดๆนะครับจนสุดท้ายกลายเป็นจิ้งหรีดจี๊ดๆนะครับร้องหนวกหูชั่วกัปชั่วกัลป์ไม่ยอมตายนะครับผม เวรกรรม จนอีออสนะครับต้องจับใส่ตะกร้าแล้วก็ทิ้งไว้มุมห้องนะครับผมโอ้เนาะเหมาะกันดีเนาะจิ้งหรีดก็จะมาคอยกินน้ำค้างรุ่งอรุณนะครับผม ที่เมียพามาในแต่ละวันนะครับแม่งเอ้ย จะมีใครบอกไหมเนี่ยว่ากูจะกลายเป็นจิ้งหรีดทอด เวรกรรม อันดับ 9 สาปให้หลับไปตลอดกาลนะครับก็อันนี้เป็นพรเหมือนกันมันไม่ใช่คำสาปนะครับแต่ก็เป็นของเทพีดวงจันทร์นะครับผม ซิลินีนะครับหรือเซเลเน่นะครับผม ขอให้ชายคนรักหลับไหลไปตลอดกาลจะได้ไม่แก่ตายนะครับผมแล้วก็ จะได้ไม่เป็นจิ้งหรีดด้วยนะครับผม นะครับเพราะว่ากลัวขอให้เป็นอมตะแล้วกลัวจะได้จิ้งหรีดมาตัวหนึ่งนะครับผม ชายคนนี้ชื่อแอนดิเมียนนะครับเขาก็ฝันหวานว่าได้พระจันทร์มากอดไว้ทุกคืนนะครับกอดไปกอดมา ซิลินีก็เลยมีลูกกับ เอนดิเมียนไปหลายคนนะครับมึงกอดกันภาษาอะไรกอดกันจนมีลูกกันเนี่ยนะครับผม เวรกรรม แม้จะไม่สวยหล่อเหมือนแม่นะครับผมแต่ก็ขี้เซาเหมือนพ่อนะครับ กรรมเลย แม่งผมยังสงสัยกันอยู่เลยเนี่ย มึงกอดกันยังไงกอดกันจนมีลูกเนี่ย <laughs> อันดับ 10 สาปให้มือทองและก็มีหู เหมือนลานะครับผม ก็เป็นเรื่องของไมดัสนะครับมือทองนะครับ <laughs> แม่นะครับไมดัสกูนี่ไม่รู้จะ โชคดีหรือโชคร้ายนะครับผม ก็พรไอ้ที่มือทองนะครับคือพรที่ขอมาแบบโง่ๆนะครับ แต่ไอ้เหี้ยอะไรก็เป็นทองหมดเลยนะครับผม รวยจริงนะครับผมแต่กินไม่ได้ก็เลยจะอดตายนะครับก็เลยเอาพรไปคืนให้ ไดโอนิซัสเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่รู้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดยังไงก็ไม่รู้นะครับ ยังไม่วายนะครับก็เลยมาตัดสินดนตรีพลาดอีกนะครับเลยโดนอพอลโลสาปให้มีหูเป็นลานะครับอับอายไม่กล้าสู้หน้านะครับ ต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนอีกแล้ว แล้วก็มีคนรู้ความลับนะครับก็คือช่างตัดผมของราชานะครับ มันชื่ออะไรวะเนี่ยอีกันบกโอ้โหชื่ออีกันบกเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็อัดอั้นตันใจนะครับเพราะบอกใครไม่ได้นะครับผมก็เลยไปขุดหลุมแล้วก็ตะโกนบอกนะครับผม ตะโกนอยู่ในหลุมนั่นแหละ ราชาไมดัสมีหูเป็นลาราชาไมดัสมีหูเป็นลานะครับผมแต่แม่งเสือกลืมไปว่านะครับต้นอ้อต้นกกหรืออะไรนะครับแม่งมีชีวิตหมดนะครับผม เลยเอาไปเมาส์มอยจนรู้กันไปทั่วกรีกเลยนะครับผม ไมดัสเลยหนีเข้าป่าหายไปเลยนะครับแม่ เนาะ เทพนี่แม่งก็ create กันดีนะครับผมเดี๋ยวก็สาปให้เป็นสัตว์นะครับผมโอ้เยอะแยะนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ 10 อันดับ คำสาปสุดจี๊ดในเทพนิยายกรีกนะครับผม My God อย่างที่ผมเกริ่นมานะครับเทพแม่งตีดจริงๆนะครับ create ดีมากนะครับผมเออาสาปให้เป็นสัตว์นะครับ เฮ้ย สัตว์ไม่พอบางทีก็เนาะเสกให้เป็นอมตะ แต่ลืมขอว่าห้ามแก่นะครับผม เวรกรรม ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังนะครับผมเย่เย่เย่นะครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ bye สวัสดีครับเย่เย่เย่ <laughs>